พากันมาย่างโลตัสจ้าพี่น้อง มาซื้อของจ้ะมื้อนี้ มาซื้อของกินของใช้ ตุ๊กตามันน่ารักแท้ 100 กว่าบาทตัวนี้ กระปุกน้ำ Small เหรอ Small
One small, one big. But we need one this size and one, huh?
Have to strong ไหมนี่ Have strong or not? Or why I feel they will break quickly?
If it is strong, we use it for 20 years. It looks so dirty.
พ่อใหญ่เรามาเบิ่งอัน
The pipe.
สายยางจ้ะพี่น้อง
They don't sell it separate.
เออ they not separate sell. อ๋อ นี่ไง like we buy in Adelaide. พ่อใหญ่เรามาหาอันนี้แหมพี่น้องนี่
We'll see in Global House.
เวลาเฮาอันหดผักแม่จ้ะ คล้ายๆ ฝักบัวนั่นแหละ เมื่อวานพากันไปหาอยู่ 20 บาท shop เขาเจ้าว่ามันหมดพะนะ ก็เลยมื้อนี้มีโอกาสมาโลตัส นี่ไงแม่เลิฟใช่ไหม มื้อนี้พากันมาโลตัสก็เลยมา How much? 99 บาท อันพ่อใหญ่เลยว่าเดี๋ยวมื้ออื่นไปโลตัสเฮาจั่งไปเบิ่งพะนะพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็เลยนี่ล่ะ พากันมาซื้อของแล้วก็มาซื้ออันนี้นำ
Global House.
พี่น้อง ชุดเด็กน้อยแม่จ้ะ มันน่าฮักแท้เบิ่งแหน่ ชุดเด็กน้อยมีแต่ชุดน่ารักน่ารักจ้ะ เห็นแล้วก็อยากมีอันลูกน้อย มีอันหลานแหมพี่น้อง มีเด็กน้อยแหม น่ารักดี ลูกยายเอ๋มาตลาดมาอันโลตัสนำจั่งซี้ แกสิมักว่า แม่สมัยหล้า แม่คือบ่ซื้อแบบนี้ให้แหน่พะนะ <laughs> สมัยลูกสาวยายเอ๋น้อยๆ ยายเอ๋ซื้อแต่เสื้อตัวละ 10 บาทให้ใส่เนาะ บ่ค่อยได้ใส่อันเสื้อห้างปานใดเด้อพี่น้อง นี่เสื้อเด็กโต ชุดนางฟ้า ด้อมๆ มองๆ ขนมเค้ก บ่แม่นสิอยากได้เค้กติพี่น้องพ่อใหญ่ <laughs> มายืนด้อมๆ มองๆ เค้กค่ะ ขนม เค้กนมสดวานิลลา ตาแซ่บแท้ เค้กนมสดวานิลลา 25 บาท ขนมอันนี้คือจังอันอยู่ออสเตรเลียก็มีได้พี่น้อง ช็อกโกแลตชิพ พวกขาไก่ มายามใดต้องแวะยามนั้นพี่น้องซื้อขนมไปกินกับเบียร์พะนะพ่อใหญ่แล้วว่า <laughs> โปรหนึ่งสองแถมหนึ่งคือเก่าบ่บุแต่ว่ามายามใดต้องมาซื้อตลอดพี่น้องอันขนมอันเนี้ย
Okay, now let us think. Why do you drink?
อีหลาบ่ได้มานำพี่น้องมื้อนี้หาซื้อของไปฝากอีหลากันนะ
One more black coffee. You look at it properly, then maybe you say, if you don't look at it properly, you will not see it. Oh, you got roti now.
ไหน You want to buy roti? Yes, you can buy because we have done at home. มาพอโรตีแบบนี้พี่น้อง <laughs> โรตีอัน
They don't have small
แบบที่เขาเจ้าขายอยู่อันออสเตรเลียกับแบบนี้แหละโรตีสำเร็จ
Small
นี่ไงไม่รู้
Packet.
Different ใช่ไหม Different.
No, this roti is
Different the taste.
No, this is white roti that means no fiber in that. It's got more gluten. How much gluten?